เส้นทางสายใหม่ ติอาโก้ เตรียมรับงานโค้ชถาวรกับบาร์เซโลนาหลัง HansiFlick ประทับใจผลงาน บาร์เซโลนา สเปน ThiagoAlcantara อดีตจอมทัพสุดคลาสสิกของลิเวอร์พูล เตรียมเริ่มต้นเส้นทางอาชีพใหม่ในบทบาทโค้ชอย่างเต็มตัว โดยมีรายงานว่าเขาจะกลับไปรับตำแหน่งโค้ชแบบถาวรกับบาร์เซโลนาสโมสรที่เขาเติบโตมา การกลับสู่ถิ่นคาตาลัน ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวชื่อดัง รายงานว่า ติอาโก้อาจจะเริ่มต้นบทบาทใหม่ของเขาได้เร็วที่สุด ในสัปดาห์หน้าหากทุกอย่างเป็นไปตามแผน การแต่งตั้งครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ HansiFlick ผู้จัดการทีมบาร์เซโลนาคนปัจจุบัน รู้สึกประทับใจอย่างสูงในผลงานของติอาโก้ ตอนที่เขาเคยเข้าไปช่วยงานโค้ชให้กับทีมในช่วงปรีซีซั่นเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นฤดูกาลที่บาร์ซ่าคว้าแชมป์ลีกได้ในท้ายที่สุด ผมต้องการจะถ่ายทอดประสบการณ์ ติอาโก้เคยให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว ถึงเหตุผลที่เขาเลือกเดินบนเส้นทางสายโค้ช ผมแค่ต้องการจะถ่ายทอดมัน ประสบการณ์ ไปสู่ผู้เล่นคนอื่นๆ ติอาโก้กล่าว ผมรักที่จะช่วยเหลือนักเตะใหม่ๆ โดยเฉพาะผู้เล่นดาวรุ่งให้พัฒนาฝีมือภายใต้การดูแลของโค้ช มันเป็นความรู้สึกที่ดีมาก จากยอดนักเตะสู่ยอดโค้ชหรือเปล่า ติอาโก้คือผลผลิตจากอะคาเดมี่ชื่อดังอย่างลามาเซียของบาร์เซโลนา ก่อนที่เส้นทางอาชีพของเขาจะไปถึงจุดสูงสุดกับบาเยิร์นมิวนิก ที่ซึ่งเขาคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเจ็ดสมัย และแชมเปี้ยนส์ลีกในปี สองพันยี่สิบ จากนั้นเขาย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในปี สองพันยี่สิบ ด้วยค่าตัวเพียง ยี่สิบ ล้านปอนด์ แม้ช่วงเวลาของเขาในถิ่นแอนฟิลด์จะถูกรบกวนด้วยอาการบาดเจ็บ แต่ทุกครั้งที่เขาได้ลงสนาม ก็ได้แสดงให้เห็นถึงคลาสบอลที่เหนือชั้น และเป็นกำลังสำคัญของทีมชุดที่เกือบคว้า สี่ แชมป์ในปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยมันสมองและ ไอ คิว ฟุตบอลที่ยอดเยี่ยม ประกอบกับการได้เรียนรู้จากสุดยอดกุนซืออย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลา HansiFlick และ JurgenKlopp ทำให้หลายคนเชื่อว่าเขามีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะประสบความสำเร็จในบทบาทใหม่นี้
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ